กลับมาต่อในช่วงนี้กับเม้าส์มันส์คันปากกันต่อนะครับด้านหน้าของเราเป็นผู้สนับสนุนใจดีของเราเสมอมานะครับกับกาแฟ SS Coffee Plus นะมีคนสั่งไปบอกว่าทานแล้วดีมากเลยทานแล้วเนี่ยเป็นการทานกาแฟที่ทานยังไงให้กินกาแฟแล้วไม่อ้วนทานกาแฟยังไงให้กินไปแล้วไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นความดันแถมใครเป็นเบาหวานความดันก็อาการดีขึ้นนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยนะฮะมีสารสกัดที่เป็นสมุนไพรยังโสมอยู่ด้วยนะครับและที่สำคัญความหวานเนี่ยมันหวานบางคนบอกกินกาแฟไม่หวานไม่อร่อยแล้วกาแฟตัวนี้หวานไหมกาแฟตัวนี้ก็หวานนะครับแต่ความหวานของเขาเนี่ยใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลฉะนั้นเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูงเรื่องของเบาหวานลบทิ้งไปได้เลยไม่เป็นอย่างแน่นอนและเขามีสารสกัดจากแอลคาร์นิทีนเผาผลาญไขมันถั่วขาวทำให้ร่างกายไม่ดูดซึมพวกแป้งน้ำตาลมันก็จะทำให้เราไม่อ้วนนะครับและยังมีสารสกัดสำคัญอีกเยอะแยะมากมายอยู่ในกล่องนี้กับกาแฟ SS Coffee Plus คุณผู้หญิงทานได้นะออกกำลังกายและทานเนี่ยควบคู่ไปเนี่ยเผาผลาญดีคูณ2คูณ3เลยทีเดียวนะครับถามว่าคุณผู้ชายทานได้ไหมก็ทานได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าคุณผู้หญิงสาย healthy สายแบบว่าออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์แบบว่า LS เนี่ยนะฮะตัวนี้จะช่วยคุณได้อย่างแน่นอน SS Coffee Plus เลยนะครับเอาละครับวันนี้1กล่องมี15ซองด้วยกันครับกล่องละ350 บาทนะฮะแต่วันนี้ให้โปรโมชั่นไปเลยโค้งนี้เป็นโค้งแบบว่าราคาพิเศษ3แถม1นี่ 1,000 บาทเท่านั้นเอาไปเลยซื้อ3กล่องแถมอีก1กล่อง SS Coffee Plus ให้โปรเทกระจาด 1,000 บาทรีบเลยอย่าช้าโทรได้เบอร์นี้ครับ 0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับเอาละครับมาเม้าท์มันส์คันปากในช่วงนี้อัปเดตข่าวสารกันต่อยังคงเป็นกระแส ว่ายังมีอีกหนึ่งศิลปินที่ไปร่วมคอนเสิร์ตในงานวันนั้นกรณีที่คุณจ๊ะคุณตั๊กแตนคุณเอม ทะเลาะกันนะฮะก็อีกหนึ่งศิลปินที่ไปร่วมงานในวันนั้นด้วยแน่นอนว่าถ้าใครตามข่าวจะรู้ว่าศิลปินมีใครบ้าง 1. จ๊ะนงผณี 2. ตั๊กแตนชลดาและ 3. ลำไยไหทองคำนะฮะเอาละครับงานนี้ครับลำไยนะครับเงียบมานานครับแจงแล้วหลังถูกโยงต้นเหตุฉนวนเป็นต้นเหตุเหนือดราม่าเดือดครับทำให้รุ่นพี่อย่างจ๊ะและตั๊กแตนต้องมาตีกันกลางโซเชียลนะฮะหลังจากมีชื่อเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงนะฮะในคิวงานนะฮะฉนวนปมดราม่าประทะเดือดของ2ลูกทุ่งอย่างคุณจ๊ะและคุณตั๊กแตนนะล่าสุดเองเนี่ยนะคุณผู้ชมนี่เลยลำไยไหทองคำครับได้มีการโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วพร้อมกับแชทหลักฐานว่าอ่ะสวัสดีค่ะเนื่องจากคิวงานวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาที่หนูได้ไปเล่นงานเดียวกับพี่จ๊ะและก็พี่แตนนะคะหนูขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดงานที่หนูเนี่ยได้รับจากผู้ประสานงานนะคะเนื่องจากตอนนี้ข่าวตามเพจต่างๆเริ่มมีการโพสต์ว่าต้นเหตุเกิดมาจากการแทรกคิวของหนูแล้วเอาง่ายคือบอกว่าเนี่ยอีรุ่นพี่เขาตีกันเนี่ยเพราะมึงเลยลำไยเนี่ยเขาว่ากันอย่างนี้นะลำไยบอกโดนไม่ได้แล้วต้องออกมาชี้แจงแล้วนะฮะบอกว่าหนูได้มีการรับข้อมูลจากผู้ประสานงานว่าให้ขึ้นแสดงในตอน 11:30 น.
หนูก็ไปถึงงานตามเวลาที่เขากำหนดทีมงานหนู standby รอหลังเวทีก่อนเวลาแสดงพอเสร็จพิธีการเสร็จก็เริ่มโชว์เริ่มแสดงเลยส่วนเรื่องของการแทรกคิวเนี่ยตัวหนูเองแล้วก็ทีมงานยืนยันว่าไม่ได้มีการแจ้งเจ้าภาพหรือผู้ประสานงานว่าจะขอแทรกคิวพี่ๆเลย ขึ้นตามแบบเป๊ะๆเลย 11:30 น.ก็โดยมีนะครับแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจสาวลำไยพร้อมกับทั้งบอกว่าทางผู้จัดการเนี่ยได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะฮะบอกว่าศิลปินนะไม่ควรเคืองกันแล้วเข้าใจผิดกันหมดนะฮะคนจัดนะผิดเอง และคนจัดก็ขอแทรกคิวเองด้วย ไม่ใช่ศิลปินขอแทรกนะทำให้นักร้องคิดว่านักร้องคนนั้นมาขอแทรกคิวนักร้องคนนี้เลยทั้งที่ศิลปินเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยไม่ได้ขอเองด้วยเจ้าภาพและคนจัดคิวเขาออกมาขอโทษเรียบร้อยแล้วจ้าว่าทางเขาเนี่ยเป็นคนดีลเวลาผิดเองเพราะทางจ๊ะก็มีหลักฐานจากเจ้าภาพเหมือนกันว่าจ๊ะเนี่ยขึ้นแสดงคิวแรกเรื่องนี้นะฮะจะไม่เกิดขึ้นเลยนะฮะเพราะเริ่มจาก1ผู้จัดงานถ้าผู้จัดงานดีๆนะดีลเรื่องเวลาตรงกันกับทุกคน 2ถ้าคุณตั๊กแตนไม่ไปโพสต์ด่าโพสต์แขวะทางฝั่งคุณจ๊ะตั้งแต่เมษาจนถึงสิงหาเนี่ยซึ่งทางจ๊ะเองนะก็เลือกเงียบมาโดยตลอดไม่ตอบโต้ด่าจ๊ะไม่พอไปด่าเพื่อนจ๊ะอีกแล้วชาวเน็ตก็ไปรุมด่าจ๊ะรุมด่าเพื่อนจ๊ะอีกก็คือคุณเอมเนี่ยนะฮะจนคุณจ๊ะทนไม่ไหวก็เลยออกมาไลฟ์สดโชว์หลักฐานแล้วคุณตั๊กแตนก็ยังลามไปถึงพ่อแม่คุณจ๊ะอีกประมาณว่าไม่สั่งสอนลูกอะไรประมาณเนี้ย มันก็เป็นไฟลามทุ่งอะนะฮะมันก็ตามแบบไปเรื่อยๆเลยไปคนโน้นคนนี้เกี่ยวโยงเกี่ยวพันตอนนี้ล่าสุดอย่างที่บอกกันไปว่าคนจัดหรือว่าโบรกเกอร์เอง ออกมาชี้แจงแล้วว่าเขารับผิดทั้งหมด เขาประสานงานเรื่องของ manage timing เวลาโชว์ไม่ได้ sequence ต่างๆมันเปลี่ยน ถ้าคนทำ อีเวนต์เนี่ย ถ้าคนทำอีเวนต์นะ จากใจหนึ่งคนทำอีเวนต์จัดคอนเสิร์ตมา จะรู้ว่า agenda แล้วก็ sequence เป็นยังไง แล้วเราพอเรามาดูrundown สคริปต์ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้แล้วว่า 1 2 3 4 เป็นอะไร เช่น พิธีเปิดพิธีกรขึ้น กดปุ่มเปิดผู้ขึ้นปึ้งปังปึ้งปังพิธีกรเปิด 1 เปิดโชว์ส่งศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมมันจะมี 1 2 3 4 ของมันอยู่แล้ว แต่กรณีนี้นะ อันนี้เอาความเข้าใจของโอมก่อนแล้วกัน กรณีนี้เนี่ยศิลปินได้สคริปต์เดียวกันเป๊ะ 1สมมุติก่อน 1A 2B 3 C ต้องขึ้นโชว์ตึงตึงตึงทุกคนได้เหมือนกันหมดเลย แต่มันมีประเด็นที่ได้ยินมาว่าขอแทรกคิวโดยที่ศิลปิน3ส่วน3ศิลปินไม่รู้เรื่อง แต่คนที่เป็นการปรับเปลี่ยนสคริปต์เป็น ทีมงานเป็นคนจัดอีเวนต์เป็นเจ้าภาพหรือจะเป็นโบรกเกอร์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาขอสลับคิวกันเอง ก็เลยงงไปหมดเลยแบบขอคนนั้นขึ้นก่อนได้ไหมคนนี้ขึ้นก่อนได้กลับกลายว่าเข้าใจว่าศิลปินขอกันเองอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดการเข้าใจผิดและศิลปินก็แคลงใจมาตั้งแต่เมษาจนเนี่ยมากลางปีแล้วเนี่ยกี่เดือนละเมษาพฤษภามิถุนายนโอ้โห 3-4 เดือนเนาะมันก็แคลงใจกันมาแล้วคิดว่าทำไมต้องมาขอแซงวะ สคริปต์มันก็มีแล้ว run คิวมันก็มีแล้วถ้ามึงไม่พอใจสคริปต์ตั้งแต่ตอนแรกทำไมไม่บอกว่าเนี่ยต้องขอขึ้นก่อนได้ไหมถ้าได้ไหมจะได้สลับตั้งแต่ตอนแรกไม่ใช่มาขอสลับวันงานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเข้าใจแบบนี้คราวนี้ทีมงานก็ต้องออกมาขอโทษล่าสุดโบรกเกอร์ออกมาขอโทษแล้วนะฮะเจ้าภาพด้วยคนจัดด้วยออกมาชี้แจงว่าเรื่องทั้งหมดไม่เกี่ยวกับศิลปินฉะนั้นศิลปินเข้าใจผิดกันเองด้วยแล้วคนที่ผิด ก็น่าจะเป็นคนจัดแล้วก็เป็นคน run คิวแล้วเป็นคนที่ดูสคริปต์แล้ว sequence ทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือง่ายๆแล้วเขาก็เลยออกไปแล้วถามว่าลำไยผิดไหมลำไยไม่ได้ผิดแล้วถามว่าทำไมลำไยต้องบอกว่าอยู่เหนือดราม่าเพราะลำไยไม่รู้เรื่องลำไยบอกว่าจะไปรู้เรื่องอะไรเพราะว่าลำไยแสดงคิวแรก 11:30 น.พี่ดีเปิดเสร็จปุ๊บโชว์ลำไยไหทองคำขึ้นมานางก็ทำตามของนางไปพอจบงานนางก็กลับแล้วนางก็ไม่รู้ว่าหลังบ้านตีกันอะไรยังไงจนมันเป็นประเด็นเนี่ยพอเป็นประเด็นลำไยบอกมันไม่ได้มีฉันเกี่ยวข้องฉันก็จะไปยุ่งทำไมพี่ๆก็ตีกันแต่ที่นางต้องออกมาชี้แจงเพราะอะไรเพราะว่าคนไปโยงกันว่าแม้อยู่เหนือดราม่าเชียวนะเป็นต้นเหตุให้เขาตีกันนะเธอหนักขึ้นคนแรกโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องออกมาชี้แจงเอาหลักฐานมาชี้แจงเหมือนกันพอมาชี้แจงเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็กระจ่างหมดสิคุณจ้าก็มีหลักฐานคุณตั๊กแตนก็มีหลักฐานลำไยก็มีหลักฐาน <laughs> คนที่จะออกมาชี้แจงได้คือคนจัดเท่านั้นนะฮะก็อย่างที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับซึ่งงานนี้ถูกโยงไปอีกคนหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคือคุณเอ ศุภชัยนะพี่เอของเราเนี่ยนะฮะงานเข้าเฉยเลยไม่รู้อีโนอีเนก็งานเข้าไปด้วยโดนดราม่าคุณตั๊กแตนชลดาครับเพราะว่าเรื่องราวนี้มันไม่จบครับเพราะก็มีคนงานเข้าแบบงงๆเห็นน่าจะเป็นคนดีแหละครับพี่เอ ศุภชัยของเราคุณผู้ชมไปดูที่โดนดราม่าแบบงงๆโดนโยงปมดราม่าคุณตั๊กแตนนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้นะพี่เอได้มีการทำเซอร์ไพรส์และเคยช่วยเหลือคุณตั๊กแตนนะครับด้วยการซื้อลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลงนะครับของคุณตั๊กแตนนะฮะต้องใช้คำว่าเช่านะไม่ได้ซื้อนะเช่านะฮะในสังกัดแกรมมี่นะครับมาให้นักร้องสาวได้นำไปร้องเพลงในงานต่างๆเป็นระยะเวลา1ปีเมื่อพี่เอ ศุภชัยครับได้มีการโพสต์ภาพตัวเองผ่าน IG Story พร้อมแคปชั่นโปรโมทสินค้าซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับคุณตั๊กแตนซึ่งไม่เกี่ยวอะไร กับประเด็นนี้เลยแม้แต่นิดเดียวกับโดนนะครับชาวเน็ตคนนึงเนี่ยเข้าไปดราม่าถึงเรื่องคุณตั๊กแตนว่าอยากรู้ทำไมพี่เอต้องสนับสนุนตั๊กแตนรักพี่เอแต่ไม่อยากจะให้สนับสนุนนาง โอว่าคนที่เมนเนี่ยขาดสตินะ ขาดสตินะต้องให้คุณหมอสนับสนุนหน่อยโอว่ามั่วนะพี่เอนะพี่เอน่าจะสวนกลับนิดหนึ่งจนชาวเน็ตอีกรายหนึ่งเข้าไปซัดกับ ที่คนดราม่าเรื่องกระแตบอกว่าพี่เอเนี่ยบอกว่าไม่พอใจตั๊กแตนก็ควรไปคอมเมนต์ใน IG ตั๊กแตนนะไม่ใช่มาละลาละลาบละล้วงในพื้นที่ส่วนตัวของพี่เอ ศุภชัยอันนี้พูดถูก อันนี้พูดถูกบางทีนะ บางทีคุณไปคอมเมนต์นะคุณยังไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยพอมารู้เรื่องที่หลังว่าเนี่ยคนจัดเขาเป็นคนขอเลื่อนคิวเองนะหน้าแตกไหม มาไหม มานะ มานะเพราะศิลปินเขาเข้าใจผิดกันพอเข้าใจผิดเนี่ย ก็เข้าใจว่าศิลปินคนนั้นคนนี้คนนี้ตีกันเองอ่ะเขาเข้าใจผิดแต่ถ้าณวันนั้นเองคนจัดเป็นคนพูดว่า ขอโทษศิลปินทั้ง3คนนะครับพี่เป็นคนขอเลื่อนเองนะคะพี่ขอคนนี้ขึ้นก่อนนะคะนู่นนี่นั่นนะคะ จะไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นเลย ตั๊กแตนจะไม่มีการโพสต์ด่าจะไม่มีการไลฟ์สดฟาดกลับคุณเอมจะไม่โดนด่าฟรี พี่เอจะไม่ต้องมาโดนด่าแบบนี้ฉะนั้นคนที่คอมเมนต์นะตั้งสตินิดนึงนะฮะจะเป็นมั่วเม่อไปหมดเขาก็ไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับคุณตั๊กแตนไม่ได้โพสต์เกี่ยวอะไรกับคุณจ๊ะไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับดราม่าก็ไปเข้าไปคอมเมนต์ดีแล้วนะขอบคุณชาวเน็ตอีกคนหนึ่งด้วยนะที่เข้าไปซัดกลับที่ไป สั่งสอนหน่อยนะฮะแล้วเนี่ยพอเรื่องเนี่ยมันกระจ่างแล้วเป็นไงหมานะ ไอคนที่บอกว่าอยู่ข้างนั้นข้างนี้ข้างนี้ข้างนั้นไม่ผิดหรอกที่คุณจะอยู่ข้างใครแต่คุณไม่ถ้าคุณจะอยู่ข้างใครก็ แบบเอาแค่พอเหมาะพอควรไม่ได้ไม่เดี๋ยวมันจะโบ้งไงนะฮะเพราะเราก็รู้พี่เต๋าพูดตั้งแต่ตอนจำได้พี่เต๋าพูดเลยบอกว่าเดี๋ยวเรื่องเนี้ยมันไปคุยกันหลังบ้านนะเดี๋ยวมันก็จบเดี๋ยวมันก็จบจริงๆแต่คุณตั๊กแตนขอโทษแล้วก็จบ นะคุณจาก็ไม่เอาต่อไม่เอาเรื่องต่อแล้วไม่มีการต่อความยาวสาวความยืดแล้วคือเพื่อนโดนขอโทษเพื่อนให้อภัยฉันก็จบหลังบ้านจะว่าไงแต่เรื่องอนาคตจะร่วมงานกันได้ไม่ได้ อันนี้ไม่รู้จะรับไหว้ไม่รับไหว้เหมือนที่พูดอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ไปว่ากันตอนที่เขาเจอกันหน้างานน้องโอไม่เกี่ยวนะจ้านะครับเดี๋ยวพักเบรกกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมนะฮะในช่วงนี้นะครับขอบคุณ SS Coffeeพัดด้วยกาแฟสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็ทานได้อยากจะหุ่นดีอยากจะสุขภาพดีเอ๊ะดื่มกาแฟยังไงไม่อ้วนดื่มกาแฟยังไงไม่คุณหมอบอกว่าความดันคุณขึ้นนะค่าน้ำตาลคุณสูงขึ้นนะเดือนนี้คุณหมอจะไม่ว่าเลยเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกาแฟทั่วไปกาแฟนี้เป็นกาแฟที่ดีมากๆผสมเกี่ยวกับเรื่องของซันไฟเบอร์โสมถั่วขาว soy protein L-carnitine การเผาผลาญไขมันไม่ดูดซึมแป้งไม่ดูดซึมน้ำตาลอะไรที่เราทานเข้าไปส่วนเกินเดี๋ยวจะขับออกมาหมดเลยเผาผลาญออกมาหมดเลยเป็นปัสสาวะก็ดีเป็นอุจจาระก็ดีเป็นเหงื่อเป็นอะไรของเราก็ดีจะทำให้เรานั้นไม่อ้วนไม่มีอะไรสะสมคุณหมอไม่ด่านะจ๊ะวันนี้แนะนำนี่เลย SS Coffee Plus ครับ1กล่องมี15ซองกล่องละ350 บาทและโปรพิเศษวันนี้เลยครับให้ไปเลยสำหรับรายการเราจะซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ 095-718-4624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูพี่ณวัฒน์กันมาดีกว่ากรณีถือพอร์ตโชว์ไปเลย ด่าชาลอตด่าลูกสาวใช่ไหมว่าถือพอร์ตนะถือบุหรี่ไฟฟ้าฉันถือโชว์ซะเลยเดี๋ยวประเด็นนี้ว่ากันช่วงหน้าพักเบรกครู่เดียวครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ